สวยงามอยู่ครับ สวยงามอยู่ นี่ละคันเป็นชุดน้อยนะครับเนาะผมก็ว่าเสี่ยวไปซับนี่ ตู้เบสขางละตัว เบสเทอร์โบขางละตัวแล้วก็ปากสิบห้า ขางละใบกนาเสียวอยู่ ในงานน้อยๆนะครับงานเลี้ยงสำหรับอ่านรุ่นใหญ่ขึ้นมาจากน้อยเวทีใหญ่ขึ้นมาจากน้อยผม ก็จะเอาไปเป็นมอนิเตอร์ เนี่ย มอนิเตอร์ทั้งเวที แล้วก็ได้ใส่เบสขางละสองตัว สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับเนาะ พอดีได้ตู้ พี เอส มาสองตู้ พี เอส สิบห้า พี เอส สิบห้าว่าจะมาเฮ็ด ว่าจะมาเฮ็ดมอนิเตอร์ก็เลยไปซื้อมาคู่หนึ่ง คู่หนึ่งนะครับเนาะ แล้วอยากรู้ว่าข้างในนี่มี มีแบบใด มีอย่างแน่อยู่ข้างใน แล้วอยากรู้ว่าเพิ่นใส่ดอก อีหยังอยู่ข้างในนะครับเนาะ มื้อนี้ผมสิพาให้เบิ่งว่า ตู้ พี เอส สิบห้า ที่ผมได้มาสองตู้น่ะ ราคาพร้อมใช้ ใบละ สามพัน ครับ เนี่ย ว่ามาตรฐานอยู่ดิ มาเบิ่งนะครับเนาะว่าข้างในนี่ มันเป็นแบบใด มันต้องใช้กุญแจแบบแบบนี้ขันนะครับเนาะแบบนี้เด้ ลองเบิ่งนะครับเนาะ ตู้ พี เอส สิบห้า เพิ่นว่ามันเสียงดีก็เลย ซื้อมาเฮ็ดเฮ็ดมอนิเตอร์ หรืออีกอย่างหนึ่งก็เอางานเล็กๆน้อยๆนะครับไปสองใบนี่ก็ พอแล้ว เอาอยู่ว่าซั่นว่า ก็เลยอยากสิฮู้ว่าข้างในนี่มันมีหยังมาเบิ่งพร้อมๆกันนะครับเนาะ มาดูพร้อมๆกัน ก็ก็หนักหนักเติบอยู่เนี่ย เปิดดูครับ โอ้เป็นดอกกิบครับ เนี่ย ดอกกิบโอ้ยตาเปิดตัวนี้ไหมโอ้ เบิ่งเบิ่งข้างในครับ เบิ่งทีละตัวก็นะครับเนาะ แล้วเถเบิ่ง เอาตัวนี้กัน เอาตัวนี้นำ เบิ่งทั้งสองตัวเลย มาเบิ่งไกลๆครับเนาะ เป็นดอกกิบ โอ้ยมีตำหนิหม่องนึงด้วยครับนี่ มีตำหนิอยู่หม่องนึงอยู่ เนี่ยลำโพงขาด สงสัยมันขันน็อตแล้วมัน มันหลุดติบุ เนี่ย อืม ปาก เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว เอ่อปากแต่ มี network ข้างในนะครับเนาะ อู้ เป็นแต่เสียงดีอยู่ มี network ข้างใน ดอกกิบ เดี๋ยวผมจะแกะดอกลำโพงให้เบิ่งนะครับเนาะมี network อยู่ข้างในใส่ละ เห็นบ่ พูดอยู่ข้างในผมครับ อืมนี่ก็ดอกกิบอันนี้เออนี่ผมมีตำหนิ แต่ว่าขันน็อตบ่แน่นนั่นนี่ไหม อ่ะผมที่ขันคนที่ไขล่องเบิง ไขล่องเบิง ว่ามัน ดอกลำโพงมันจักวัด ดอกกิบเนี่ย แต่ว่าตู้มาตรฐานอยู่ได้ครับเป็น พี เอส แท้ เนี่ย ตู้เป็นตู้ พี เอส ข้างล่างข้างล่าง มันใส่ชุดแขวนพร้อมนะครับ แขนก็ได้ แล้วก็ มีหม่องเสียบก้นนะครับเนาะ ใส่เสาก็ได้ เสียบลงไปนี่ เออใส่เสาก็ได้ เนี่ย เอามาผ่าดูก่อนนะครับว่ามัน ดอกลำโพงกิฟสิบห้า สิบห้านิ้วมันที่จักวัด เริ่มจากแหลมนะครับ อืม น็อตหัวมุน <laughs> โอ้ยเนาะ มันได้จีวางได้หรอบัด เจอน็อตหัวมุนเราพี่น้องเอ้ยปัญหาง่ายเกิดขึ้นแล้วหาแนวมา เอาออกกันแล้วก็เปลี่ยนหัวน็อตไหม ไปหาเครื่องมือกันครับ เจอน็อตหัวมุนครับ <laughs> โอ้ยออกยากขนาดเลย มุนมัดหัวน็อต มาดูกันนะครับว่าดอกกิฟ มันจักวัตต์ ห้าร้อยวัตต์ครับ ห้าร้อยวัตต์ครับ มาใกล้ๆครับนี่ ข้างในบูด้วย ข้างในบูด้วยใยแก้วแล้วก็ข้างในนั่นพุ่นน่ะ network โอ้ network ดีเป็นตะดังดีอยู่เด้ พุ่นน่ะ network รุ่นไหนน้อยเนาะ ของผู้ใดบุของอาจารย์ใดบุ อืม เป็นตะดังดีอยู่ เดี๋ยวสิลองให้เบิ่งนะครับเนาะ เนี่ย เป๊ะเลย นะครับเดี๋ยวสิลองให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับคู่นี้ได้มา อ่าพร้อมไส้ ตัวละสามพัน <laughs> โอ้แพงอยู่เด้เนาะ <laughs> คือบ่แพงบุล่ะ ตัวละสามพันครับ เดี๋ยวสิประกอบขึ้นนะครับเนาะ เรา สิมาลองฟังเสียงเบิ่งว่าเสียงมันสิเป็นแบบใดซะเนี่ยมันสมราคาบ่ซะเนี่ย เดี๋ยวประกอบขึ้นก่อนครับ ครับที่เริ่มประกอบขึ้นนะครับ ดอกกิฟห้าร้อยวัตต์ ประกอบขึ้น เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเบิ้งผมเจียวขามาตั้งล็อกเบิ้ง อ่าพอดีได้ขา ได้ขาตั้งมา กะมันมีหมอง สอดตั้งตู้นะครับเนาะ กะสิล่องเอามาประกอบลองเบิ้งมาตั้งลองเบิ้งว่ามันสิสวยงามบ่ ไปตั้งลองเบิ้งครับ ว้าย คือสูงคือต่ำกว่ากัน สูงมันต่ำกว่ากันไหม เป็นน้ำหยัง สวยงามอยู่ครับ สวยงามอยู่ นี่ละคันเป็นชุดน้อยนะครับเนาะผมก็ว่าเสี่ยวไปซับนี่ ตู้เบสคางละตัว เบสเทอร์โบคางละตัวแล้วก็ปากสิบห้า คางละใบกนาเสี่ยวอยู่ ในงานน้อยๆนะครับงานเลี้ยงน้อยๆ นะครับ สำหรับอ่านรุ่นใหญ่ขึ้นมาจากน้อยเวทีใหญ่ขึ้นมาจากน้อยผม ก็จะเอาไปเป็นมอนิเตอร์ เนี่ย มอนิเตอร์ทั้งเวที แล้วก็ได้ใส่เบสข้างละสองตัว ครับ สรุปแล้วก็คือ พี เอส สิบห้า ผมก็คือดอกกิฟห้าร้อยวัตต์ แล้วก็ ปากแต่ นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเนี่ย ปากแต่นะครับแล้วก็ขานะครับซื้อมาคนละหมองเนี่ย แต่ว่ามันก็เข้ากันได้ที่เก่าล่ะ <laughs> นะครับเนาะการตั้งลำโพงเพิ่นเพิ่นให้บูชา ก็เลยไปขอบูชาเอาแต่ของเก่าเพิ่นละ เก่าที่ไหนมาใหม่ที่นี่นะครับเนาะ ครับ ฤดูการ ออกพรรษาพอดีล่ะครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวสิลองให้ฟังนะครับเนาะ จักหน่อยสิลองให้ฟัง ว่าเสียงมันจะออกมาแบบใด ครับ